การติดตั้งกล้องวงจรปิดจะไม่ยากอีกต่อไปหากคุณดูคลิปนี้ และแน่นอนว่าชุดนี้ติดตั้งได้ง่ายมาก เดี๋ยวเราไปดูว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างไปดูกันไปมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ
แพ็กเกจที่ให้มาก็จะเป็นกล่องสวยๆแบบนี้
เปิดเข้ามาก็จะเจอตัว NVS เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ไว้คอยเก็บบันทึกเก็บข้อมูลนะครับ รองรับ memory สูงสุด 512 จิกนะครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ตแลนให้ 1 พอร์ตสามารถเชื่อมต่อนะครับ ผ่านตัวสายแลนได้ ผ่านตัว Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ memory นะครับ เสียบตรงนี้รองรับ 512 จิกอนาคตนะครับ จะใส่ micro SIM ได้อีกด้วยนะครับ และในกล่องนะครับก็ยังมีกล้องอีก 2 ตัวเป็นกล้อง bullet นะครับ 2 รุ่นนี้นะครับ
มาพร้อมกับไฟ LED Smart Light เขาจะเปิดไฟก็ต่อเมื่อมีการเคลื่อนไหวของมนุษย์ผ่านหน้ากล้อง เพื่อให้ภาพที่ได้บันทึกออกมาเป็นภาพสีนั่นเอง พร้อมแจ้งเตือนส่งภาพไปที่ไลน์บนมือถือ และแอปพลิเคชัน Hik Connect
สามารถสนทนา two way ได้นะครับ พูดคุยตอบโต้ได้ 2 ทางนะครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็จะมีชุดอะแดปเตอร์นะครับ พร้อมสายแลนนะครับ แถมให้อะแดปเตอร์มี 3 ตัวครับ ต่อไปมาดูวิธีการเชื่อมต่อครับ มันง่ายมาก เพียงแค่เรานะครับนำตัวกล้องนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เสียบปลั๊กตัวกล้องนะครับ Wi-Fi ตัวนี้ก่อนนะครับ เสียบไปเลยครับ 2 ตัวนะครับ test จะมีไฟออกหน้ากล้องแบบนี้นะครับ ตัวกล้องนะครับเป็นไฟสีแดงออกแล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ไฟสีแดงกระพริบแล้วนะครับ ให้เราเสียบตัว NVS ครับอะแดปเตอร์ NVS แยกไปต่างหากนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวอะแดปเตอร์กล้องนะครับ ให้เราทำการเสียบได้เลยครับ เสียบด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีรูเสียบนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตัวกล้องนะครับ มันก็จะมาจอยกับตัว NVS นั่นเองนะครับ ต่อไปครับนำเราเตอร์ครับเราเตอร์จากบ้านท่านนะครับ เพื่อดูเชื่อมต่อการดูผ่านมือถือนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเราเตอร์นะครับ ผมใช้ยกตัวอย่างมาเป็นเราเตอร์ 4G นะครับ ของท่านจะเป็นเราเตอร์ของค่ายไหนก็ได้ครับ 3BB T Broadband AIS ได้หมดนะครับ มาต่อไปครับ เอาสายอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์ครับเข้ามาเสียบครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับรองรับ memory สูงสุด 512 จิกนะครับ เพื่อบันทึกตัวกล้อง 2 ตัวนี้นะครับ และกล้อง 2 ตัวนี้ยังใส่ memory นะครับได้อีกด้วยนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ แล้วก็มาบันทึกที่นี่ได้อีกด้วย สรุปแล้วบันทึก 2 แหล่งครับ ถ้าโดนขโมยไปก็ยังเหลือในนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ memory ที่ตัวกล้องนะครับ กล้องโดนขโมยไป เราก็สามารถดูย้อนหลังผ่านไอตัวเจ้า NVS นี้ได้ มันเจ๋งไหมล่ะครับ มาดูการเชื่อมต่อต่อไปครับ สังเกตที่กล้องนะครับ จะเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับ แบบนี้นะครับ พร้อมรอการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มา ต่อไปนะครับ เข้าแอปพลิเคชันครับที่มีชื่อว่า Hik Connect นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่แอปนะครับ Hik Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวาบนของแอปพลิเคชัน กดเครื่องหมายบวกครับ สแกน QR Code นะครับ แล้วเลือกไปตรงที่นะครับ สแกน QR Code ด้านล่างครับ ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกนะครับว่า ฉันสามารถนะครับ มีไฟแสดงสถานะตามข้อกำหนดครับ กดถัดไปครับ ไฟกล้องกระพริบเป็นสีน้ำเงินครับ ถัดไปครับ กดเสร็จสิ้นครับ ตรงนี้ก็จะเจอรุ่นเครื่องบันทึกนะครับ เป็น DS7104 นะครับ NI นะครับ S1 นะครับ กดตกลงครับ เพียงเท่านี้ครับ มันก็จะเจอตัวกล้องนะครับ 2 ตัวแล้วชื่ออุปกรณ์กดถัดไปได้เลยครับ นะครับ มันจะให้เราตั้งค่ารหัสผ่านเห็นไหมครับ นี่ครับ รหัสผ่านที่เราตั้งนะครับ ตั้งอะไรก็ได้แล้วแต่เราครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ตัว O เล็ก K ใหญ่ครับ อันนี้ก็ตั้งรหัสผ่าน 1 2 3 4 5 6 นะครับ ตัว O ตัว K นะครับ กดบันทึกครับ เพียงเท่านี้ครับผม
พวงกุญแจห้อย
ตัวนี้มันจะถามว่านะครับ เราได้ใส่ memory ไปหรือยังนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ memory ผมกดข้ามไปนะครับ ถ้าใส่ memory แล้วมันจะให้ format นะครับ กดข้ามไปครับ กดยืนยันครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะดูกล้องวงจรปิดนะครับ ผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์ NVS ได้เรียบร้อยแล้ว มาดูกัน ภาพเป็นยังไง เห็นไหมครับ ชัดมากครับตัวนี้ครับ สนทนา two way ได้ด้วยนะครับ ภาพชัดมากครับตัวนี้ ง่ายๆนะครับในการ ติดตั้งระบบ NVS นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันว่าภาพมันจะชัดขนาดไหนนะครับ มาดูครับ